สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเดทบ่ายเดย์ไลท์ด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาให้ดูชุดใหม่ของเดลีเจียนนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนั่นแหละนะครับก็ชื่อชุดว่าปาร์ตี้กลางป่าเป็นชุดของตัวละครจูลี่นะครับเดลีเจียนเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่4ตัวละครน,นะครับก็จะเป็นผู้ชาย2ผู้หญิง2สําหรับชุดที่เข้ามาใหม่ในแพทนี้ก็ในรอยแยกอะ่ะมันจะเป็นชุดของจูลี่นะครับเป็นชุดของตัวละครผู้หญิงนะวิธีการได้ชุดนี้มาก็คือ เราต้องเข้ามาที่คลังเอกสารนะครับหลังจากนั้นแล้วให้เราไปที่รอยแยกด้านบนนะครับแล้วแล้วก็ให้เรามาปลดล็อกให้มันแบบซื้อรอยแยกตำราแบบเสียตังค์อ่ะแล้วเราก็อัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันจะได้ตอนเลเวลเท่าไหร่เนี่ยครับเราซื้อมาแล้วมันจะมีเลเวล1 2 3 4 5 6 7 8 9ให้เราเล่นอัพเลเวลไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะได้อไอเทมมานะครับนี่ครับอาวุธของเดลิเจียนจะได้ตอนเลเวล21แล้วก็ชุดจะได้ตอนเลเวล27แล้วก็หน้ากากจะได้ตอนเลเวล37ถ้าเรามาถึงเลเวล37แล้วเนี่ยเราก็จะได้ชุดของเดลิเจียนครบทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับก็หน้าตาเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาแบบใกล้ๆว่ามันจะเท่ขนาดไหนนี่ทุกคนเป็นประมาณนี้โอ้โหตัวโคตรใหญ่อะ่ะนี่คือผู้หญิงนะครับ ก็นี่ชุดจะเป็นประมาณนี้สําหรับใครที่อยากได้นะโคตรจะเท่เลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นในเกมให้ดูกันนะครับว่าอ,อาวุธแล้วก็เครื่องแต่งกายเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเนาะเดี๋ยวเราตัดเข้าไปอยู่ในเกมกันเลยแล้วกันนะครับเอาละครับด่านกุหลาบที่จืดจางอุ้ยข้างหลังเสื้อมีรอยขาดด้วยอย่างนั้นหรอกุหลาบที่จืดจางจะหาคนตรงไหนดีวันนี้กุหลาบที่จืดจางเนี่ย รู้สึกแมบจะเล็กลงอย่างมากเลยนะครับสำหรับแดนนี้เหมือนผมเห็นคนวะ่ะต้องลองเดินมาสำรวจด,ดูก่อนเหมือนผมจะเห็นแวบๆด้วยสายตาอันเฉียบคมของผมกูมั่วเปล่าวะเอ้ยคนหายไปได้อย่างไรกันครับเนี่ยผมเห็นจริงๆมันเห็นลุงบินอะ่ะเกมนี้มีลุงบินเปล่าวะมั่วแล้วมั้งนะ่ะโหอย่าให้เจออย่าให้เจอ ผมล็อกเครื่องไว้อยู่นะครับเขาน่าจะรีบปั่นไม่ได้ตอนเนี้ยเพราะว่าผมล็อกเครื่องไว้อยู่จะปั่นได้เฉพาะตรงที่ใกล้ๆผมเท่านั้นตรงที่ใกล้ๆผมก็ไม่มีคนน่ะตอนนี้เขาน่าจะเดินเล่นกันอยู่ <c oughs> ก็เฮี้ยแล้วข้างบนโอ้โหผมโมโหสุดๆหยุดหยุดเลยหยุดเลยอะไรกันวะเนี่ย นี่ผมเห็นลุงบินไงทําไมลุงบินมาอยู่ตรงนี้ล่ะครับยังไม่ได้ตีใครเลยผ่านไปแล้วหนึ่งเครื่องสุดยอดไปเลยวะ่ะเก้าเจ็ดสิบสองครับผมหมอลุงผมเล่นลุงก่อนเลยดีกว่าลุงทาให้ผมสับสนดูอาวุธด,ดีครับเหมือนจะไปหั่นสเต็กอะ <S 2> <S 2> <S มาดีโอ้โหทําผมสับสนและงงงวย เอาไปแขวนก่อนเลยหนึ่งผู้รอดชีวิตมาถึงรุมมาถึงเกิดด้วยกันสี่คนปั่นเลยเหรอวะแต่ผมเห็นลุงบินนะ,ะเฮ้ยมันเห็นรอยเท้าเลยผมเห็นผู้รอดชีวิตว่ะทิ่มไปก่อนเวลาทิ่มไปก่อนเลยมีคนกำลังจะไปช่วยกันครับผมผมเสียบหมดอะ่ะผมไม่สนอะ่ะผมเสียบยับยับอะ่ะ เออมาดิกระโดดไปกระโดดมาผมต้องเล่นงานเอา้าพับอุ้ยทำไมภาพมันแปลกๆวะเซิรฟ์ฟไม่ค่อยดีแล้วอ่ะผมว่าภาพแปลกๆอ่ะเนี่ยเวลากระโดดข้ามแผ่นไม้ลุงจะไปไหนหล่ะครับลุงเขาไม่วนเลยอะ่ะ ผมึกว่าเขาจะวนก็เลยมูนวอล์กเป็นหนึ่งสเต็ปพับเก่งอยู่นะคนนี้ตามลุงบินก่อนนี่แหละดีแล้ะเขาจะได้พามาเยอะๆอุ้ยไอพวกนี้เห็นแล้วมันแบบหมันไส้ว่ะเห็นแล้วว่าหมันไส้อ่ะปล่อยลุงบินไว้ก่อนเลยเอาคนอยากปั่นไฟก่อน วิ่ใครวะกระโดดมาทำไมโดนแน่ๆบนเรือไม่มีไม้แล้วกดตายยากแล้วครับตอนนี้บาดเจ็บสี่คนเนาะไม่เป็นไรครับเราน่าจะเอาอยู่อย่าไปกลัวปั่นไฟไปเกือบสองเครื่องรอยเท้าเอาอยู่เอาอยู่ใจเย็นใจเย็น ดูอาวุธในมือผมด้วยแล้วก็ดูขนาดของมือผมด้วยว่าน่ารักหรือเปล่ามือเล็กมากอะ่ะอ้าวอะไรกันครับเนี่ยมาจากไหนเราตอนแรกผมตามไม่ใช่คนนี้นี่ตอนแรกผมตามเป็นเนี่ยชุดเหลืองๆมายากลเหรอสลับตัว มือมันดูเล็กแบบน่ารักน่ารักอะ่ะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยคิดดีแล้วหรอ <c oughs> พยายามจะปั่นไฟให้ได้เลยวะ่ะ <c oughs> ไม่ยอมครับไม่ยอมเด็ดขาด <c oughs> ตอนนี้น่าจะสถานการณ์น่าจะวุ่นวายแล้วเจ็บสี่ เครื่องปั่นไฟก็มาอยู่ใกล้ๆคนที่โดนแขวนด้วยเอาแล้วลงไปช่วยกันเหรอครับหรือว่าทำอะไรกันอยู่นะไปช่วยครับก็เอาเลยก็เอาเลยก็เอาเลยจะมาปั่นไฟเหรอครับลุง ผมตีหมดอ่ะผมไม่สนใจใยดีแมงเออวิ่งไปไกลเกินขอตีหน่อยขอตีหน่อยนะเอ้ยเอาได้ดิกดตายยากผมบอกเลยไม่มีจุกไม่แกะผมตีไม่ล้มนะเว้ยแล้วเขากดตายยากอ่ะเอ้ยพับไม้วะอย่างนี้คือแบบไม่มีเอาไว้ไม่มีเอาไว้จุกแล้วอ่ะไปดักหน้าปากซอยดีกว่า จะเอ๋ว่ายังไงครับนี่ไงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะรอยเท้าอ่ะวิ่งไปที่บ้านเล็กแล้วอ่ะนี่มันลุงบินนี่ว่าอุ๊ยหลบได้ยังไงครับเนี่ย โดนแล้วเฮ้ยเชยเบิร์กตายยากอืมเชยเบิร์กตายยากเหรอจัดไปห้อง V.I.P. ดูนิว้วสกินน่ารักเกินเหมือนเป็นเด็กน้อยมาวิ่งไล่อ่ะโดนแน่แน่ เจ้าเจ้าจะไปไหนมีสองคนนะครับไปช่วยลุงบินละสบายสบายปล่อยเหมือนเราต่อให้เขาไปเครื่องหนึ่งอะขิดรอยเท้า มาช่วยกันหไม่เคยช่วยกันมัง้งช่วยไวเกินเอาไปเลยสามคำเอาได้ดิเอาได้เลยขยับปั่นไฟต่อดวผมจัดให้เลยมาดิอยากปันกป่นไฟเหรออยากปั่นไฟหรอเขาแบบว่าอยากได้เครื่องปั่นไฟเครื่องนี้มากอะ่ะอุ้ยโหรอบยาวครับมูลวอล์อกยาก รอบมันยาวเกินจะกระโดดลงเนินบาราเลนดิง้งไม่สนครับผมวิ่งไล่ต่อไม่มีไม้แล้วครับข้างบนนะจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วตอนนี้เต้มไล่ล่าผมได้เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือหมายความว่า,าเราไม่ใช่ฆาตกรเฝ้าคือเต้มไล่ล่าตอนนี้คือแบบเต็มไปแล้วอะ่ะ คือยังไม่มีคนตายเลยนะคือแบบมันได้เต็มไปแล้วอะครับเดี๋ยวพยายามจะเอาแต้มให้ตันแล้วกันไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนียนเนียนเนียนมากมั้งแต้มตีตอนนี้ก็เริ่มใกล้เต็มแล้วนะทำไมเขาไม่ดึงวะผมว่าแถวนี้คนน่าจะเยอะอะขอแต้มเต็มให้หน่อย โคครับโดนแขวคนละสองรอบคนละสองรอบน่าจะอยู่เครื่องนั้นปะเพราะว่าเขาเพิ่งปั่นเครื่องนี้เสร็จน,น่าจะเป็นสองเครื่องนั้นน่ะโอ้ช่วยไว้เกินเสียบเลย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 ลุงบินรอบสุดท้ายแล้วครับถ้าจำไม่ผิดนะ เอ้เลอยด้วหายไปไหนกระโดดตู้ทำไมวะน้าอะไรอ่ะมันต้องการอะไรวะน่านะจะแทงหลังเหรอ <c oughs> ผมงงไปหมดละ <c oughs> เออได้ดิตายนะรอบต่อไปแขวน,ขนคือตายแล้วนะทางที่ดีหนูควรหนูหนูควรจะไปเนียนก่อนที่จะให้พี่ไล่ไม่ใช่เหรอ หนูรีบเกินโอ๊ยมันโดนแขวนอีกครั้งคือมันตายแล้วนะไปไหนแล้วนะผมยังชอบเลยคนดื้อๆอ่ะคนนี้รู้สึกจะมีบาลานซ์เปล่าวะจะไม่รู้ว่าคนไหนอะ่ะแต่เป็นเป็นตัวเมกอะ่ะที่มีบาลานซ์อ่ะวิ่งติดหิน ไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นไม้หมดแล้วนี่ไงนี่ไงตอนนี้แต้มตีก็ตันแล้วนะครับเหลือแต้มแขวนแหละได้ยินเสียงคนบั่นไฟน่าจะประมาณครึ่งเครื่องตายแล้ว จะขี่เรือจะขึ้นเรือหนีหรอกระโดดอะไรกันครับหนะ้าเรียบรอ้อยคนนี้มีตายยากผมจำได้เรือเล็ก บ้านเล็กก็ไม่มีแล้วอ่ะคือมันไม่มีไม้อ่ะตรงนั้นอ่ะผมว่าเขาเขาต้องมอบแล้วอ่ะต้องมอบแล้วมอบตัวสดีดีเฮ่เฮ่ขอแต้มเต็นเถอะเล่นมาขนาดนี้กับสกินสุดสวยสกินน่ารัก จะถอยสก,กินมาใหม่เลยนะเนี่ยโอเคครับมีผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งนอนอยู่ที่เครื่องปั่นไฟเดี๋ยวเรามาอรอลุ้นกันเนาะผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมแขวนเขาไปกี่รอบแล้วมีเสาวอยู่ข้างหน้าพอดีเรียบร้อยว่ะการันตีได้เลยหนึ100่งรซว่าผมแต้มตันแล้ว สามหมื่นองว่ารอบนี้ดูดิครับดูอาวุธดิคือเหมือนแบบมีดสเต็กอะ่ะ <c oughs> มันดูน่ารักอะ่ะสกินนี้นะครับเห็นไหมมันคล้ายๆกับชุดของเนียเลยแล้วก็ดูดิมือผมว่ามันก็เท่ยู่นะเออเพียงแค่หน้ากากมันอาจจะแบบสำหรับผมมันอาจจะไม่เฮ้ยไม่เต็มขาดเท่าไหร่ขาดยี่สิบ ขาดยีโอ้โหจบแล้วยี่สเก้าคะแนนก็ไม่ได้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสําหรับเด e อ e g ีเจียนชุดใหม่ใครที่อยากได้ก็สามารถไปจับจองได้ในรอยแยกนะครับไปอัพเลเวลรอยแยกนะแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดซับสไคร้แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นฆาตการตัวไหนก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบายบาย